สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับหม่อมเก๋นะคะ หม่อมเก๋คือใคร เราก็จะมานำเสนอให้ เอฟ ซี ที่น่ารักฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าหม่อมเก๋หรือพลตรีหญิงสุทัตตาพัฒน์ บริรักษ์ภูมินทร์คือใคร เราสรุปย่อๆนะคะว่าท่านคือใคร พลตรีหญิงสุภัตตาพัฒน์ อดีตเป็นนายทหารพลเอกหญิงสุทัตตาพัฒน์บริรัตน์ภูมินทร์เคยดำรงตำแหน่งประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับเก้า นายทหารปฏิบัติการกรมทหารรักษาวังมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัย รักษาพระองค์ประวัติโดยย่อ สุทัตตาพัฒน์บริรัตน์ภูมินทร์ชื่อจริงสุทัตตาพัฒน์บริรัตน์ภูมินทร์ชื่อเดิมสุทัตตาพัฒน์ ยุวราชบริรักษ์ชื่อเล่นหม่อมเก๋ค่ะ การทำงานของท่าน เราก็จะเห็นผ่านตาบ่อยๆเนื่องจากว่าท่านจะติดตาม เจ้าคุณพระเสด็จไป ที่ต่างๆนะคะเราก็จะเห็นผ่านตากันบ้างนะคะ ต่อไปนี้เราก็จะมาลำดับยศของท่านนะคะว่าท่านมียศ ในตำแหน่งไหนมั่งปีพศอะไรค่ะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นนาวาตรีหญิง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถูกปลด สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถูกถอนยศนาวาตรีหญิง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นพันเอกหญิง ต่อมา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นพลตรีหญิงค่ะขอบคุณที่ติดตามได้รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะมีข่าวใหม่ๆเดี๋ยวจะมาอัปเดต ให้ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านได้ติดตามกันนะคะขอขอบคุณจากใจค่ะ